ว่ามีใครเขาทุกคนของใครคนมันร้ายแรงแค่ไหน
เย้ ขอบพระคุณมากเลยนะผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้า LK กดตะกร้าแล้วก็รีบชำระตังค์สนับสนุนเด็ก2คนแล้วก็สนับสนุนสินค้าดีๆแบบนี้ตลอดไปรักทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครกดซื้อไม่ทัน ก็ไปหาซื้อตามที่เขาขายแล้วกันเนาะ
มีขายหลายที่มีขายหลายที่เอาเราพูดถึงว่าแต่ว่าเป็นสินค้าที่มีขายประจำอยู่แล้ว
ใช่
คือใครที่ชอบก็ดีใครเคยลองใช้ก็บอกได้ว่า เพลงอะไรวะ เหนื่อยป่ะ
ไม่เหนื่อยมั้ง
พี่ต้องจะรีบกลับกุฏิแล้ว
อะ
จะรีบกลับกุฏิ
เฮ้ยวันนี้สู้ๆขอให้พี่ไก่ไปทำงานอย่างมีความสุข
ขอบคุณนะแน็ก
ไปทำอะไรมาไม่ผมเปียกหมดเลยเนี่ย
อ๋อมึงเตะน้ำใส่ครับ